โอเคนะครับ อันนี้คือหัวเทียนที่ผม อันนี้คือจุดตัวจุด glow plug ที่มีปัญหานะครับ ไอตอนแห้งอ่ะติด เห็นไหมฮะ แดงนะครับ เห็นปะ แดงนะครับ นี่ผมจะจุ่มน้ำมันนะครับ น้ำมัน เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ ดูนะฮะ เห็นไหมครับ มันฟอตแล้วมันไม่แดงครับ มันก็เดือดเดือดมันเดือดแต่มันไม่แดงครับ อันนี้คือ glow plug ที่ไม่ผ่านที่ไม่ดีนะครับ มาดู glow plug อีกตัวหนึ่งที่มันใช้งานได้ดี โอเค อันนี้ไม่ดีนะครับ glow plug นี้ไม่ดีนะฮะ ดู glow plug ที่ดี ให้เห็นกันชัดๆจะได้หายคาใจกัน
ยายมาจาก
แบตก้อนเดียวกันนะครับ ดูนะครับ อันนี้ glow plug ที่ดี ผมจะจุ่มน้ำมันเลยนะครับ ดูนะครับ จุ่มน้ำมันเลย แล้วขึ้นเลยนะครับ ดูนะครับ ถ้า glow plug ที่ดีเนี่ย มันจะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ มันจะน้ำมันจะ